ยังมีอีกก็คือโลชั่นนะคะทุกคนโลชั่น โลชั่นเนี่ยนะใครอยากจะ
ไมโลไม่ใช่ ไมโลใช่ไม่ใช่ไมมวน
ฮะ
ใบกระดาษเล็กๆ
สระโอนี่ไงลูกนี่สระโอแม่ไม่มไม่สระโอแม่ลูกสระโอแม่
แหม
สระโอแม่ลูกสระโอแม่มันมีหางหน่อย
โอมวนมันเป็น
โลชั่นปกติเราขายสองเก้าเก้าทุกคน
อืม
ปกติสองเก้าเก้านะแต่ว่าเราจัดโปรอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะคะ นะ
อื
ตอนนี้กำลัง
ม
ลงหลอดใส่กล่องแล้วทุกคนนะกำลังลงหลอดใส่กล่องนะใจเย็นๆ สำหรับโลชั่นของเรานะคะก็น่าจะมา อีกไม่กี่ไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์นะคะทุกคนสำหรับโลชั่นใครอยากสั่งไว้ก็ได้นะทุกคนโลชั่นแต่ปกติเราขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะทุกคนสองเก้าเก้าเราจัดตรงนี้ได้สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบทุกคน โลชั่น สินค้าไม่มาลูกกำลังทำกำลังใส่หลอดอยู่
สั่งไปแล้วสองค่ะรอรอโอเคครับ
วังน้ำมนต์
สั่งอะไรครับนี่
ปลาหมึกทิ่มตาคืออะไรครับ
หมึกทิ่มตาคือปลาหมึกที่โดนคนทิ่มตาครับเลยครับมันเลยได้ชื่อนี้ขึ้นมา
<laughs> โอ้ย
คนคนที่ผ่าหมึกเขาอาจจะทิ่มตาปลาหมึกครับเลยได้ชื่อนี้
อ๋อมันชื่อแปลกๆมากนะลูกเนาะ ชื่อแปลกนะ
ใช่ครับเจาะตาก็ใช้เข็มครับทิ่มตาก็ใช้มีดครับ
อ๋อเหรอ
หรือจะเป็นผ่าตาครับผ่าตาก็คือมีดผ่า
ผ่าตา ผ่าตามีหมึกผ่าต่างหากไงลูกมีหมึกหมึกผ่าต่างหากไม่ใช่เหรอ
อืม
มีผ่าต่างหากแต่ทุกหมึกนะทุกคน
เอาดันมาดันมา
ราคาร้อยเก้าเก้า
มีไม่มีตัวแปลกเพื่อนคือปลากับกุ้งนะครับ
ปลากับกุ้งคือแปลกเพื่อนเลยปลากับกุ้งใช่ไหม
อืมคนละสายพันธุ์
อื
หรือมีครีบหรือไม่มีครีบ
ม มันมีฮะ มันมีครีบเหรอ
ปลาไง
ปลามีครีบอ๋ออ๋อปลามีครีบ เออเออ
กุ้งไม่มี
กุ้งไม่มีกุ้งมีหนวด
เออกุ้งอะไรไม่มีกุ้งมีหนวด
กุ้งมีหนวดกุ้งมีหนวดอืม
อืมมันก็มีหนวด
ปลาหมึกหมึกก็มีหนวด
แต่เราจะเรียกว่าขาก็ได้
เรียกขาอ๋อขาขาหมึกหมึกมีขา
จะเรียกแต่จริงๆเขาเรียกหนวดแหละแต่มันจะเรียกว่าขาก็ได้เพราะมันก็ใช้เดินไง
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อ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 ไม่ใช่เดินเหรอลูกไม่ไม่ไม่ลอยน้ำเหรอลูก
หมึกไม่ลอยเลยครับ
มึงไม่ลอยเหรอทำอะไรแล้วมันจมน้ำเหรอลูก
มันก็ใช้หนวดมันเดินไปเลย
อ๋อไม่ใช่หนวดมันเดิมอ๋อ
เดินไปเรื่อยครับหมึกเดินไปเรื่อย
<laughs> มันใช้หนวดมันเดินทุกคน
หมึกไม่มีตา
มึงไม่มีตา
ไม่มีตามันก็มองไม่เห็นสิครับโอ้ย หมึกไม่มีตาจะมองยังไงครับ
<laughs> เออ ไปเรื่อยเลยทุกคนไปเรื่อยแล้วคุณมนทาเรือนไทยนะคะเออ
หมึกไม่มีตาเดินไม่ได้เลยทีนี้
มึงไม่มีตา มึงไม่มีตาที่ชนหินชนชนไปทั่วเลยมึงไม่มีตา
คนไทยแปลว่า
เอาทวนทวนหน่อยทวนหน่อยคุณดวงรักสวัสดีค่ะคุณไพเราะนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วโปรแรกแล้วโปรลูกทวนหน่อยลูกทวนหน่อยทวนหน่อย
โอ้เลยตั้งแต่แรกเหรอ
สบู่สบู่ไหน
มานี่มานี่
หาที่ลูกอ่าทวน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 
อ่าไหนโปรสบู่
นี่ตัวอยู่นี่มีเบอร์โทรด้วยตัวเนี้ย
อืม
ทวนทีละทีละโปรทีละโปรที่เราผ่านมาเผื่อคนที่มาทีหลังยังไม่รู้ว่าเราขายอะไรอยู่
อ่าโปรที่หนึ่งนะครับสบู่นะครับห้าก้อนสามร้อยสบู่สิบก้อนห้าร้อยนะครับสำหรับโปรนี้โปรสบู่นะครับมีสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์สำหรับทุกโปรนะครับที่อยู่ในวันนี้จะมีถึงวันพรุ่งนี้นะครับต่อไปนะครับเซรั่มนะครับหนึ่งขวดเจ็ดร้อยครีมหนึ่งขวดเจ็ดร้อยนะครับสั่งซื้อทั้งสองอย่างหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับสำหรับโปรครีมกับเซรั่ม จะสั่งแยกหรือจะสั่งคู่ก็ตามที่สะดวกครับที่จะสั่ง
สั่งแยกเท่าไหร่ลูกสั่งแยก
สั่งแยกอย่างละร้อยอย่างละเจ็ดร้อยครับ
หนึ่ง สั่งเจ็ดร้อยแล้วสั่งเป็นครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่ง
อืมสั่งด้วยกัน พันสามครับสำหรับ
พันสามร้อยถ้าสั่งเป็นคู่พันสามร้อย
สั่งเป็นคู่ ต่อไปนะครับตามด้วยคอลลาเจนนะครับสามกล่องเก้าร้อยห้ากล่องพันสองร้อยห้าสิบ คอลลาเจนนะครับโปรนี้ก็คุ้มครับกินได้ยาวๆนะครับสำหรับโปรคอลลาเจนนี้ ต่อไปครับ
แม่วีโวสั่งสบู่สิบก้อนจ้าแม่สุยโสธรจ้าจัดไปค่ะ
ตามด้วย กันแดดนะครับสองหลอดห้าเก้าเก้าปกติหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เรียกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับโปรนี้กันแดดหนึ่งแถมหนึ่งเลยห้าเก้าเก้า ปกตินี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันร้อยเก้าสิบนี่ถ้าสั่งปกตินี่แพงนะนี่
แพงไหม
นี่สองขวด
อ๋อไอ้สองขวดสองหลอดเลยเออได้ไงอ่ะ
สองหลอดตั้งห้าเก้าเก้าครับนี่ หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนี่
ไม่ซื้อนี่พลาดเลยนะเนี่ย
โปรนี้คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนเลย
ต่อไปปลาร้าครับหกขวดสองร้อยสามสิบ
ปลาร้าโอ้จากจากกันแดดมาแล้วข้ามมาหาปลาร้าเลยลูก
มาไกลเลย
มาไกลเลย
หมึกเอาไว้ก่อน
มึงเอาไว้ก่อน
ปลาร้าหกขวดสองร้อยสามสิบ
อ๋อ
ปลาร้าสองขวดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับปกติขวดสี่สิบเก้า
จะส่ง
จะส่งฟรี
ฟรีเหมือนเดิม
ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับส่งฟรี
ไม่เท่านั้นโอ
โอน้ไปทางได้หมดเลยแล้วที่ลูกค้าสะดวกนะครับแนะนำบอกนะครับแนะนำโอนครับ
นี่นะโอนเพราะว่าหนูสั่งบ่อยใช่ไหม
ถึงลูกค้าจะไม่อยู่แต่เขาวางของมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องอยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมสั่งไว้ทางได้เพราะมีคนอยู่ครับ
อ้าวก็มีคนอยู่
<laughs> ยาชี
แล้วแล้วใครใครจ่ายให้หนูบ้างลูก
แม่จ่ายครับ
แม่จ่ายเหรออ๋อ
สั่งเราสั่งแม่จ่ายครับต้องต้องอย่างนี้นะถึงจะดีที่สุด
หมดคำจีบอก
อ่าต่อไปครับปลาหมึก
ที่ ที่คล่องเพราะว่าสั่งบ่อย
ปลาหมึกนะปลาหมึกแพหนึ่งเก้าเก้าปลาหมึกผ่าหนึ่งเก้าเก้าปลาหมึกเจาะตานะครับหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็ปลาริวกิวหนึ่งเก้าเก้ากุ้งแห้งหนึ่งเก้าเก้านะครับ ทุกอย่างหนึ่งเก้าเก้าหมดเลย
จะส่ง
แต่ส่งฟรีในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทางโอนทั้งปลายทางได้หมดเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลย
แต่เหมือนเดิมแนะนำโอนนะครับ
แนะนำโอน
โอนนี่เรามาอยู่บ้านแล้วก็มีคนของวางของมาให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องมานั่งรอ
อ๋อไม่ต้องต้องรอ
เผื่อมีวันไหนเราอาจจะไม่รู้เขาจะมาส่งวันไหน
อืมไม่อยู่เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกโอนเลย
อืม ตอนนี้เขาจะวางไว้ให้ โอนเลยจบเร็วจบเลย
อ๋อ จบเลย
ต่อไปครับโลชั่นสองปกติสองเก้าเก้านะครับรอบนี้ขายสองร้อยเก้าสิบบาท
มันรับได้ลูกยังไม่มาเป็นสินค้าตัวใหม่
สำหรับ
เอาสำหรับสำหรับเอาปกติ
ปกติ ปกติสองเก้าเก้าอันนี้เราขายสองร้อยเก้าสิบ
สองเก้าเก้า สองร้อยเก้าสิบ
มีศูนย์เข้ามา
เขาเรียกว่า pre-order ไว้เพราะว่าสินค้าไม่มาเรา
ใช่
pre-order ไว้คือสองร้อยเก้าสิบ จัดส่งเป็นไงลูกตัวเนี้ย
อืม ก็ฟรีเหมือนเดิม
ฟรีเหมือนเดิมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมไม่บวกเพิ่ม
ทุกอย่างทุกโปรที่เราได้พูดมาฟรีหมดเลยในประเทศไทยนะครับ
ฟรีหมดเดี๋ยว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 ทุกโปรที่เราพูดมาคือฟรีหมดเลยนี่คือค่าจัดส่งใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคลูกเอาเอา
เพราะว่าถ้าเราให้ฟรีขาดทุนแน่นอนครับเพราะให้ฟรีไม่ได้
เอาใต้ฟรีนี่ขาดทุนไม่ได้
ก็ค่าส่งฟรีนะครับไม่คุ้มแน่นอน
อ่าค่าส่งฟรีแต่สินค้าไม่ฟรีนะลูกนะ
สินค้าฟรีก็หมดตัวสินค้าฟรีไม่ได้อะไรเลยนะครับต้องเพราะงั้นห้ามฟรีนะครับ ต้องมีตังค์นะต้อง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 มีราคานะสำหรับการขายสินค้านะครับ
สินค้าสินค้าถ้าส่งฟรีนี่คือหมดตัวเลยทุกคน
ไม่มีตังค์เลยครับอย่างนั้น
ไม่มีตังค์เลย
มันเรียกว่าแจกนะครับเขาเรียกว่าขายไม่ได้แล้วนะครับมันเรียกแจกแล้วนะครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกมันไม่เท่าไหร่แล้วท้ายๆมาเริ่มคล่องแล้วเนี่ยมันมันเริ่มคล่องแล้วนะ มันเริ่ม
หมดแล้วโปร ไล่อาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะไล่
คุณวิทยาบอกว่าน้ำปลาร้ารวมหนึ่งโหลจ้าเอาสันมาค่ะขอบคุณค่ะ
อาจจะไล่ไม่ตรงนะครับเพราะไม่ได้อ่าน
นะคะนึกอะไรอีกเนี่ย อืมคุณนัทขอบคุณมากค่ะคุณนัทส่งริบบิ้นมาให้ถึงแล้วนะคะวันนี้
ไม่อ่านโพยก็จำไม่ได้แล้วโปรเยอะมาก
<laughs>
เลขแต่เลขไม่เคยซ้ำกันแล้วนี่
ไม่อ่านโพยจำไม่ได้เลย
ไม่อ่านนี่จำไม่ได้แล้วบางอันจำได้อยู่อย่างเช่นกันแดดหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่า อ๋อมันนี่จำ
เซรั่มเจ็ดร้อยสบู่ สามร้อยกับห้าร้อยอย่างนั้นจำได้อยู่แต่จำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่
อ่าสมุด อ๋อ
แล้วก็ที่จำง่ายสุดนะครับปลาหมึกนะครับหนึ่งเก้าเก้าหมดเลย
อ๋อมันจำง่ายเลย
หมึกแพหมึกผ่าหมึกทิ่มตาปลาริวกิวกุ้งแห้งหนึ่งเก้าเก้าหมดเลย เราจำได้หมดครับยกเว้นจำนวนของมันบางอัน
สรุปแล้วคือเป็นเป็นหมึกทิ่มตาใช่ไหม
หมึกที่หมึกเจาะหมึกผ่าหมึกเสียบหมึกอะไรได้หมดเลยครับเรียกได้ทุกอย่างตามที่สะดวก
ที่เราโพยโพยเยอะเลย
อ่านได้หมดนี่กระดาษเต็มเลยครับ นี่ จุดไฟนะหมดเลยได้หมดเลยครับ
ฮะฮะจะไปจุดไฟมาแล้วลูก
เชื้อเพลิง
เอาเชื้อเพลิงสร้างว่าใช่ปะ
เยอะมากนะครับแผ่นเดียวไม่ได้ต้องหลายแผ่น
ต้องหลายแผ่น
โปรมีเยอะมากว่าครับวันนี้
โบโบแม่จัดไว้เยอะมากเลยวันนี้
อยากได้ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างนี่คือทุกทุกอย่างนี่คือแค่ปลาหมึกเหรอครับหรือว่ายังไงหรือหมดเลยทุกโปรเลย ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ add ไลน์ ที พี Skin หรือเบอร์โทร อะไรเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกหรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่สี่ห้าแปด
เดี๋ยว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 มันมาไปไปลูก
พอดีว่าเป็นคนพูดเร็วแล้วมันจังหวะพูดพอดีงั้นเราจะ slow motion มากขึ้น
เอาสโลโมชั่น
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับ
โอ้โห
สั่งได้หรือ add ไลน์ ที พี Skin Official ได้เลยนะครับ มีอะไรสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะครับ
เออแล้วสอบสอบถามผมได้ไหมสอบถาม
สำหรับตามเบอร์โทรหรือแอดไลน์ สำหรับสอบถามผมไม่รู้ครับไม่รู้เลยเลย รู้แล้วว่าเรามีโพลอยู่
ถ้าสอบถามผมนี่คือไม่รู้
สำหรับคนที่ไม่อยากเปล่งเสียงออกมาจากลูกกระเดือกนะครับเราสามารถ add ไลน์ ที พี Skin ได้เลยนะครับ
หมอสั่งว่า
เพราะงั้นเราไม่ต้องโทรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
แอดไลน์ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลย เอฟ ซี จะอยู่ซื้อว่าลูกกระเดือกนี่เลย
Add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากโทรนะครับหรือคนที่ไม่อยากพิมพ์ก็โทรได้เลยครับ
เดี๋ยว อันนี้อันนี้มีแต่คุณยายายลูกคุณยายายลูกพูดลูกกระเดือกไม่ได้ลูกคุณยายายคุณยายายนี่คุณยายแบบหัวใจจะวายลูก
อืม อ๋อไม่ได้
เออไม่ได้
เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยลูกเราเราเป็นเด็กก็ต้องไม่ไม่พูดกับลูกกระเดือกลูก ใครที่ไม่อยากจะโทรหรือว่าอ่าใช้เสียงไม่ไม่คล่องก็พิมพ์ไลน์แอด
add ไลน์ได้หมดเลย
ครับครับครับลูกไม่ตกใจหมดเลยลูกเว้ย ไม่ตกใจหมดเลยยังไม่อยากเปล่งเสียงจะลูกกระเดือกอะไรลูกไปเชียร์ได้ ทำตอนนั้น
ไม่มีกระเดือกครับอ้าว แม่พูดได้ยังไงครับนี่ อ๋อพิมพ์เอาลืมไปเขาพิมพ์เอาเขาไม่ได้พูด
อ่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดแต่ผู้ชายผู้ชายจะมีลูกกระเดือกนี่ไงแต่ผู้หญิงไม่มี
อืมเขาพิมพ์เอา ผู้ชายก็มันอยู่ที่ฮอร์โมนด้วยนะครับถ้าฮอร์โมนชายก็จะเป็นหนู
อ่า
ฮอร์โมนชายเยอะกระดูกกระเดือกจะโผล่มาเยอะแต่ถ้าฮอร์โมนมาไอ้โฮอะไรนะ
อ๋อ
ฮอร์โมนชายน้อยก็จะเหมือนผู้หญิง
อ๋อ
อืมอยู่ที่คน
โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่ของแม่นะเนี่ยลูก
ครับหนูกินตัวที่มันเพิ่มฮอร์โมนผู้ชายเยอะ
เออ อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมขนขาขนแขนขนอะไรเห็นไหมปกติมันไม่มีเนี่ยเห็นไหมมันมีมากขึ้น
อ่า คนอะไรคนอะไรก็มีเยอะเลยลูก
ทุกอย่างแล้วก็ลูกกระเดือกด้วยเสียงอาจจะเป็นแบบสุขภาพ
อ๋อ อ๋อ
การสร้างกล้ามเนื้อนอนหลับดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ
หรือสำหรับถ้าเกิดส่วนคนที่ฮอร์โมนน้อยก็กระเดือกก็จะไม่ค่อยโผล่
อ๋อ
ขนมันจะไม่ค่อยม
อ่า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 เอาเรียนหนังสือไปด้วยเลยเขาเนี่ย
ี ไม่ไม่ได้อยู่ในหนังสือนี่หาความรู้
อ๋อหาความรู้เองอ๋ออ๋อ
อืม เพราะออกกำลังกายแล้วก็ต้องหาความรู้ว่าอะไรให้มันดี
อ๋อมันต้องคนออกกำลังกายต้องมาหาความรู้อย่างนั้นนะลูก
ใช่ครับต้องหาความรู้เกี่ยวกับออกกำลังกายทั้งของกินการนอน
ป้าสมรบอกว่าขำน้ำตาไหลเลยน้ำมนต์
ช่วงเวลาที่นอนหรือว่าช่วงเวลาการกินนะครับเราต้องศึกษาหมดเลยสำหรับคนออกกำลังกาย เพราะว่าการเรียนโรงเรียนไม่มีสอนครับโรงเรียนไม่สอนออกกำลังกายครับต้องต้องไปหาดูอย่างเดียวเลย
เราต้องไปหาดูอย่างเดียวเลยเออเสียงแตกหนุ่มแล้ว
เรา เราต้องดูด้วยว่าบางอย่างสำคัญหรือไม่
อ๋อ
ถ้าเราสำเราแบบคนบางคนบอกว่าออกออกกำลังกายกินอาหารเสริมเยอะอาจจะไม่ใช่ครับทุกอย่างอยู่ที่มื้อหลัก
อ๋อ
กินมื้อหลักถ้าแบบสมมติหลักโปรตีนไม่พอเราก็แค่กินโปรตีนเสริมเข้าไป
อืม
อะไรอย่างนี้ครับเป็นการเสริม
อ๋อ ทันตะวันได้ค่าขนม น้ำมนต์หนึ่งร้อย
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไอ้ครีมครีมทาผิวหายไงป้าจัดโปรยังไง ครีม หรือไม่โลชั่นใช่ไหมโลชั่นนะคะโลชั่นยังไม่มาแต่ว่าก็คือ pre-order บอกอ่าสองร้อยเก้าสิบค่ะทุกคนหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบค่ะอืม
ซื้อแบบนี้มาห่อ
แผงอะไรเนี่ย
กันแดดแล้วไหม
แผงรังผึ้ง
เอาทำพออะไรอ่ะ
อืม
เอาทำอะไร
ห่ออันนี้ไง
สินค้า
เออ
เออเออ
แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เป็นเหมือนกันกันกันกระแทกเหมือนกันบอก
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้ด่านบ่อยด่านเข้ามาง่าย
ดันบ่อยเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ
หนีไปช่องแม่ก็ด่านเข้าเหมือนเดิมครับไม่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 เท่าไหร่นะด่านเข้าเหมือนเดิม
นะคะเหมือนเดิม
ด่านเข้าทุกช่องนะไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ขนาดเจ้าของโทรศัพท์เป็นโดนด่านแล้วนี่
ดูดูอยู่ดีด่านเด้งปึ้ง
อ่ะ ย้ำอีกทีย้ำอีกทีสบู่สบู่เดี๋ยวฟังหนู เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ขำขำเพลินหมดแล้ว
มา สบู่นะครับ
ซึบ
ห้าก้อนสามร้อยนะครับสบู่สิบก้อนห้าร้อยนะครับสำหรับโปรสบู่นะครับอันนี้แค่โปรสบู่นะต่อไปเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยเราไม่ชักช้าเลยเราไม่โฆษณาเพิ่ม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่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 เดี๋ยวคนอายุผู้สูงอายุพูดช้าๆหน่อยก็ได้
ไม่ก็นี่ไงก็บอกไงว่าโปรสบู่
อ๋ออ๋ออ๋อครับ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 
ห้าก้อนหมายว่าที่ไวๆไม่ใช่หมายถึงพูดเราไปต่อไปเลย
อ๋อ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 โอเคโอเค
เพราะว่าถ้าเราจะนั่งโฆษณาก็เดี๋ยวโฆษณาเดี๋ยวคิดไม่ออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวคิดโฆษณาตัวเองไม่ออก มาเราเริ่มด้วยที่เอาใหม่นะวนใหม่นะ
อ่ะเอาใหม่อ๋ออ๋อโอเควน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 
สบู่ห้าก้อนนะครับสามร้อยสบู่สิบก้อนห้าร้อยนะครับสำหรับโปรนี้โปรสบู่นะครับ เราจะไม่เรียงนะครับเพราะเรียงไว้แล้วจะไม่รู้ถูกไหม
อ่า
ต่อไปนะครับกันแดดนะครับหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วมดและสติกเกอร์คุณทองศรีให้ค่าขนมด้วย
อืม อืมขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยครับ
ต่อไปนะกันแดดนะครับสองหลอดห้าเก้าเก้านะครับปกติหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับกันแดดหนึ่งแถมหนึ่งนะครับโปรนี้ คุ้มแน่นอน ต่อไปนะครับลามไปปลาหมึกเลยเพราะวางไว้แล้วจัดไว้แล้ว
อ๋อลายปลาหมึกเลย
ผมไม่ได้จับเลย
ลงทะเลไปเลยเหรอลูก
ลงน้ำเลย
ลงน้ำไปเลย
ปลาหมึกแพปลาหมึกพาปลาหมึกเจาะตามไปริวกิวกุ้งแห้งครับทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้หนึ่งเก้าเก้าทั้งหมดเลย
หนึ่งเก้าเก้าเลย
ส่งฟรีนะครับทั้งประเทศไทย
วิ คุณแอนนายค่าขนม
อืมผมครับ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านด้วยลูกอ่านด้วยลูกอ่านด้วยลูกอ่านด้วยด้วยเนี่ย
ค่าขนมปลาหมึกตาบอดเอา ลองขอบคุณครับปลาหมึกตาบอดผมกินไม่ได้ครับมันมองไม่เห็นครับปลาหมึกตาบอด
<laughs>
อ่าทั้งหมดนะครับหนึ่งเก้าเก้าที่พูดมา ต่อไปครับโลชั่นปกติสองเก้าเก้า ตัวนี้นะครับเหลือสองร้อยเก้าสิบอันนี้เป็น pre-order นะครับสำหรับโลชั่น
ฮะ
สินค้าใหม่
อ๋อมันเป็นไม่ไม่ใช่เงินไทยนะลูก
อืม
มันคือเนี่ย
รู้แล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ปลาร้าต่อไปปลาร้านะปลาร้าหกขวดสองร้อยสามสิบนะครับปลาร้าสิบสองขวดสี่ร้อยห้าสิบจากปกตินะครับสี่สิบเก้าบาทนะครับขวดตกละสี่สิบเก้าบาท เราจะลองหานี่สี่สิบเก้า คูณ เท่าไหร่คูณหก ปกตินะครับนี่สองร้อยเก้าสิบสี่นะครับตอนนี้เหลือสองร้อยสามสิบบาทนะสำหรับโปรหกขวด
อ๋อ
เราจบไปที่โปรตอนนี้เราจะดูสิบสองนะครับโปรสิบสอง ปกติ ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับตอนนี้เหลือสี่ร้อยห้าสิบนะครับจากโปรนะครับปลาร้าสิบสองขวด ปลาร้าหกขวดปกติเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ อ่ะ
ไม่ปลาร้าหกขวดนี่ไงสี่สิบเก้าคูณหกนี่สองเก้าสี่จากปกตินะครับถ้าไม่ได้อยู่ในโปรนะครับถ้าสั่งหกขวดเพียวๆเลยแต่นี้โปรนะครับเหลือสองร้อยสามสิบบาท
สองร้อยสามสิบสองสามสิบอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ สองสามสิบโอเค
ต่อไปนะครับคอลลาเจนสามกล่องเก้าร้อยห้ากล่องหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจากปกติ
หนึ่งปกติหนึ่งกล่องมันสามร้อยเก้าสิบ แม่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 ไม่ได้บวกไว้เลยลูก
ไม่เป็นไรก็อ่านแค่นี้แหละ
อ่าอ่า
ต่อไปนะครับจบด้วยที่เซรั่มนะครับหนึ่งขวดเจ็ดร้อยครีมหนึ่งขวดก็เจ็ดร้อยเหมือนกันถ้าเราเอาทั้งสองมาบวกกันนะครับจะได้หนึ่งพันสามร้อยนะครับสำหรับโปรนี้ ถ้าซื้อแยกเซรั่มหนึ่งขวดเจ็ดร้อย
หนูว่า หนูว่าซื้อแยกกับซื้อรวมมาไหนมันดีกว่ากัน
ซื้อแยกกับซื้อรวมอยู่ที่คนใช้มากกว่าเขาใช้อย่างไรมากกว่าเขาอาจจะมีอะไรเฉพาะเขาอยู่แล้ว
อ๋อบางคนบางคนก็เออใช้ครีมไม่ใช้เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืมก็อยู่ที่เขาจะใช้
บางคนก็ใช้เซรั่มไม่ใช้ครีมใช่ไหม
ใช
ถ้าบางคนใช้ทั้งคู่ควรซื้อเป็นคู่
่ อืม
ใช่ไหม
ถ้าใช้คู่ก็ซื้อคู่ใช้เดี่ยวก็ซื้อเดี่ยวอยู่ที่คนชอบ
อ๋อ
แต่ที่แน่ๆนะครับเซรั่มหนึ่งขวดเจ็ดร้อยครีมหนึ่งขวดเจ็ดร้อยสองอย่างพันสามร้อยบาทนะครับ
เอ้า คุณมนทาให้ค่าขนมน้ำมนต์ด้วย ขอบคุณครับก่อน
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีค่าขนม
ยู อาร์ ดอลลาร์ยี่สิบเท่ากับหกร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ฮะ
เยอะมากค่าขนมค่าปลาหมึกตาบอดเลยเมื่อกี้นี้ แพงมากนะครับหกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับปลาหมึกตาบอด
<laughs> แพงแพงกว่าค่าปลาหมึกอีก
ปลาหมึกตาบอดแล้วครับหนึ่งเก้าเก้าอันนี้สี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทโอ้โหเยอะมากนะครับ อ้าวตอนนี้เจ้าของโทรศัพท์โดนดักเข้าแล้วตอนนี้ โอเคครับ
สองเลย
สั่งสบู่ไปแล้วสองโปรยี่สิบก้อนโอนแล้วนะครับป้าโอเคครับ อันนี้แม่ไม่ตอบเขาแม่ไม่ได้อ่าน
ฮะแม่ไม่ได้อ่านอ่ะคนละขายคนละเครื่องไง มันอยู่คนละช่องนะของเราอ่ะลูก
ผมครับ
แม่วีโว่แม่ตุ่มเพิ่มสบู่อีกสิบก้อน
สั่งปลาร้าแล้วขวดอย่างละสามค่ะโอเคครับผมครับ
เป็นสองโปรนะคะ ได้ค่ะคุณแม่ตุ่ม เพิ่มจาก สิบเป็นยี่สิบขอบคุณมากค่ะสำหรับโปรสบู่นะจ๊ะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ให้ค่าขนมน้ำมนต์ด้วยค่ะ
อืม นี่อีกสามนาทีนะครับผมจะได้หายตัวนะครับเพราะว่า นัดพี่ชายไว้ครับตอนนี้ เราต้องไปตามนัดของพี่ชายของเรานะครับ
พูดตรงเลยนัดพี่ชายเอาไว้เหลือเวลาเท่าไหร่อะลูกนัดไว้กี่โมงอะลูก
หนึ่งทุ่มครึ่งครับ
นัดไปทุ่มครึ่งตอนนี้ทุ่มยี่สิบเจ็ดพี่มาตามแล้ว
อืม ก็ก็ต้องเราก็ต้องวนไปขอบ
อ๋อคุณคุณแม่สิริพร
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้ค่าขนมนะครับแล้วก็ค่าปลาหมึกตาบอดด้วยนะครับเราไม่รู้จะกินยังไงเหมือนกัน ปลาหมึกตาบอดครับจิ้มไม่โดนครับเราไม่รู้จะกินได้ไหมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับชื่อใหม่
อันนี้คุณคุณแม่สิริพรสั่งสบู่ไปแล้วสองโปรอ๋อ
อืม สองโปร ก็เพิ่งอ่านเมื่อกี้อ่านให้ฟังอยู่
อ๋ออ๋อเหรอโอ้ก็ชื่อก็ชื่อเดียวกัน
ไม่ได้ซ้ำเลย
ชื่อเดียวกันใช่ไหมลูก
ชวนพี่มาขายด้วยครับพี่กรุงเทพเข้ามาไม่ได้ครับพี่ชายติดเรียนอยู่ ตอนนี้ไม่รู้ได้เรียนหรือเปล่าแต่ที่แน่พี่ชายอยู่กรุงเทพครับมาไม่ได้
มาไม่ได้เลย
และพี่ชายไม่ชอบออกกล้องเลยนะครับก็เลยมาไม่ได้นะครับ
อืมใช่เลยลูกเอ้ย
อืม นี่กระดมสบู่อย่างเดียวเลยดมเป็นน้ำหอมเลย
หอมไหมลูกหอมไม่สดชื่น
ดมยาดมเลย
นี่อ้าปากฟังลูกตอนนี้ตอนแรกมันมันยังไม่ค่อยชินลังไปไหลๆมา รู้สึกว่าจะไหลลื่นเลย
ไม่ใช่ไม่ค่อยชินหรอกนึกถึงนี่อยู่
หืม
เรื่องพี่โอมอยู่
แล้วพี่โอมอยู่
เล่นเกมกำลังสนุกสนุกกับแม่ชวนมา
อ๋อตอนแรกนึกถึงพี่โอมอยู่ก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้พูดน้ำมนต์ตลกหน้าตายเลย
จริงๆเล่นเนี่ยฮากว่านี้ครับแต่ถ้าไม่ติดว่ามันมีอะไรเข้ามาขัดก็ไม่ได้
อ๋อเหรอปกติห้ากว่านี้
อืม อย่างนี้สมมติว่าเราพูดเรื่องกระเดือกอะไรเงี้ยไม่ได้อืม
ปกติ อ๋อ
เป่าเค้กพี่โอมไหมครับ ไม่แน่ใจจะไม่ได้เป่านะ
เป่าอะไรลูก
เค้กพี่โอมไง
เป่าเค้กเค้กเล็ก
อืม ไม่ก้อนใหญ่อยู่
เอาก้อนจะอยู่ก้อนจะอยู่
ก้อนที่มีแบงค์พันด้วย
ใส่ตู้เย็นไปให้ใส่ตู้เย็นไม่ให้
ใช่พี่โอมกินนะครับ
ใช่ไหม แม่เป่าอยู่
หอมจริงใช่ครับสบู่หอมมากครับ
คุณน้องนุชบอกสบู่สิบก้อนให้น้องน้ำมนต์เลยขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าหมดนะครับโปรนี้มีทั้งหมด
หนูต้องบอกขอบคุณป้าแม่ทุกท่านที่ให้สติกเกอร์สิลูกขอบคุณแล้วคร
ขอบคุณครับ
ับ เดี๋ยวขอบคุณอีกรอบก่อนเดินทาง
เดี๋ยว เดี๋ยวทวนเราทวนนี่หนึ่งนาทีเราไปแล้ว
อืม
แต่จะรีบพูดนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับโปรวันนี้นะมีทั้งหมดเจ็ดโปรนะครับ
ทวนทวนทุกคนทวน
นี่เรามีทั้งหมดเจ็ดโปรนะครับ
เสาร์อาทิตย์จัดเสาร์อาทิตย์ลูกบอกคุณแม่ด้วย
เรา เสาร์ที่สองวันนะครับโปรทั้งหมดเจ็ดโปรนี้สองวันนะครับสั่งได้เลยเราจะทวนอย่างรวดเร็วแต่เราจะไม่ทวนราคานะครับทวนสบู่อย่างเดียว
ครับสองวัน ทนสบู่อย่างเดียว
ทวนว่าวันนี้มีโปรเราขายอะไรบ้าง
อ๋อ
วันนี้นะมีเราขายสบู่ขายเซรั่มขายครีมขายคอลลาเจนขายปลาร้า ขายปลาหมึกขายปลาไข่กุ้ง
นะฮะ
แล้วก็ขาย
อ่ะปลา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 ไข่กุ้งมีไหนลูก
ขายกันแดด นี่ไงปลารีกิวกับกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง อ๋อปลาลูกไม่ใช่ปลาไข่กุ้งตกใจหมดเลย
ปลากับกุ้ง
ปลากระกุ้งอ๋อปลากระกุ้ง
อ่า สรุปยังก็เร็ว ไม่กับฟังไม่รู้เลยเลย
ปลาไข่กุ้งไม่ตกใจหมดเลย
ใครพูดไข่ไม่ได้พูด
เหรอ
เออพูดปลากับปลากับกุ้ง
อ๋อ อ๋อปลากับกุ้งอ๋ออ๋อ
แล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่นะครับที่ เราก็ได้มานั่งคุย
อ๋อขอบคุณแม่ที่ได้มานั่งคุยด้วย
อย่างจริงก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้มามั่งอยู่ที่อารมณ์
อยู่ที่อารมณ์มาสร้างวานว่ะอยู่ที่อารมณ์ด้วย
ผมเป็นคนที่อยู่ที่อารมณ์กับการกินอยู่ที่อารมณ์เล่นอยู่ที่อารมณ์
อ๋อ
ทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์ตัวเองหมด
อยู่ที่อารมณ์หมดตัวเองหมด
อารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขอารมณ์ไม่ดีแล้วก็หงอย
อ๋อ ไง
หมดวันแต่พอดีว่าเป็นคนอารมณ์ดีครับเลยได้อารมณ์ดีทั้งวัน
อ๋อ อ๋ออ๋อประเดี๋ยวว่าเป็นคนอารมณ์ดี เลยอารมณ์ดีทั้งวันอืมอืม
ใช่ แต่จริงๆก็ถ้าแม่เรียกมาขายก็นานๆทีไปครั้งหนึ่งก็ได้
อ๋อ
นานๆทีเพราะว่าเพราะ
อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งได้หรือเปล่าลูก
เพราะว่าติดเรียนด้วยจะมีการบ้านมา
อ๋ออ๋ออ๋อมีกันบ้าน
อืมเพราะว่าตอนนี้สูตรคณิตศาสตร์แบบตึบเลย
ตึบเลยเหรอ
ยากยากกว่าเทอมหนึ่งเยอะมาก
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาเข้าใจนานหน่อยอาจจะปวดหัวนะบ่อย
อ๋อ
อาจจะอาจอาจจะอาจจะเครียด
คณิตศาสตร์มันเรียนหนักเลยลูก เตรียมสอบด้วย
ใช่โอ้ยปีหน้ามสี่มีอะไรให้ทำเตรียมตัวเยอะทั้งสอบห้องหนึ่งเตรียมร่างกายสอบบด
อ๋ อ
สอบเรียนห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งขึ้นไปปุ๊บเราต้องไปเตรียมตัวเพื่อเรียนให้ได้สำหรับห้องหนึ่งอีกเพราะว่าถ้าเราเรียนไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะโดนลดลงมา เราต้องเรียนให้แบบดีๆเกรดต้องห้ามตก
อ๋อ เหรอ
อืม
ห้องหนึ่งกฎเกณฑ์ของห้องหนึ่งอะเหรอ
คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ที่แน่เราต้องเรียนดีไปก่อน
เหรอ อ๋อ
จะได้ไม่ขายหน้าห้องหนึ่งไง
จะได้จะได้ไปขายหน้าห้องหนึ่ง
เราต้องเรียนดีแล้วเรียนดี
อ๋อ
เรียนแล้วก็ต้องมีเรียนพิเศษอังกฤษอีกวันจันทร์เพราะเรานัดไปแล้วว่าเรียนวันแรกที่แรกว่าเราจะเรียนพิเศษ
อ๋อวันจันทร์กับอ๋อจันทร์กับคุณครูคนสวย
เสาร์อาทิตย์ เราจะเรียนวันเสาร์เรียนพิเศษวันเสาร์
อ๋อในพิเศษภาษาอังกฤษวันเสาร์ด้วย
คือเรากลับแบบยังไงเราต้องพูดได้
กะว่ามสามจะเป็นรุ่นพี่เลยใช่ไหมเนี่ย
มสามปุ๊บขึ้นมสี่ปุ๊บเราจะช่วยแม่อย่างเต็มที่เราจะได้ทำอะไรมาก
อ๋อ โอ้โห
แต่แต่คิดว่ากว่าจะกว่าจะขึ้นได้ก็หน้าที่ก็มากมายเหลือเกิน คือปีนี้นี่คือภาระเต็มที่ครับ
ทำไมมันไม่ได้นัดหมายทุกคนว่าจะปรับปึ้มมากเลยโอ้แต่ละ
คือสมมติเราเราอ่านเราอ่านอังกฤษได้
เขามาช่วยเขามาช่วยแม่เอามาได้ไงเนี่ย อ๋อ
เราก็อ่าน เค เอฟ ซี ที่เป็นอังกฤษได้
อ๋อ
โฆษณาเราอาจจะโฆษณาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ใครจะไปรู้เราพูดเป็น
อ๋อก็เลยจะอ่านจะพูดเป็นก็จะได้ช่วยแม่
ใช่ถ้าเรา ถ้าเราเป็นอังกฤษแล้วปุ๊บ เราก็ไปไหนได้ง่ายขึ้นอันไหนที่แม่แปลไม่ได้หนูก็สามารถแปลได้
อ๋อ อ๋อ
ที่เป็นอังกฤษนะไม่ใช่จีนไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษกับภาษา
แต่คิดว่าห้องหนึ่งก็จะมีเรียนจีนเข้ามาเสริม
อ๋อ
ดังนั้นว่าเราจะได้มีสามภาษาในตัวเอง
อ๋อ
แต่จริงๆก็สลับภาษาอยู่ที่คนชอบ
เพราะว่าแม่ว่ามมสี่ก็จะมีจีนอยู่แล้วแหละแม่ว่านะ จีนอังกฤษ
เผลอๆเรียนสามภาษาปุ๊บพูดภาษาไทยไม่ชัดเลยทีนี้
สบู่สิบก้อนให้น้องน้ำมนต์ค่ะ
สบู่สิบก้อนให้น้องคุณนุชคุณนุชใช่
อ้าว
ใช
ไหม่ ค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวัไปแล้วนี่
บ
เรานั่งแนะนำเรียบร้อยแล้วเรียนหมอดีไหมครับ ความจำไม่ดีครับเลยไม่เรียน ความจำหมอแบบทุกส่วนทั้งผิวหนัง เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์เลือดเม็ดเลือดโอ้โหเยอะมากครับสำหรับหมอ
เหรอลูก
สำหรับตอนเด็กก็จะแบบ ปอดใจหัวใจตับอะไรง่ายๆของเด็กๆพอขึ้นไปเป็นหมอปุ๊บโอ้โหแยกเป็นชั้นผิวหนังชั้นไขมันชั้นเส้นเลือด
เออ อ๋อ
เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดหลักอะไรโอ้โห
ลูก ลูกเรียนเรียนเกียรติได้ขนาดนี้ลูกไม่อยากจะสอบหมอเลยเหรอลูก
ไม่ไหวเพราะความจำไม่ดีครับ
นี่ขนาดความจำไม่ดีเหรอลูก
ไม่ได้อ่านหนังสือก็เลยจำอะไรไม่ได้เลย
ง่วงนั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วความจำดีจะขนาดไหนอะลูกนี่ความจำไม่ดีเนี่ย
คณิตศาสตร์ต้องจำสูตรให้แม่นอ๋อสูตรน่าจะจำได้แล้วหรือเปล่าครับ สูตรผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอะไรนะ a x กำลังสองแล้วก็บวก b y b x กำลังสอง b y c y กำลังสอง ไม่ใช่สิจำสูตรผิดต้องเป็น a x กำลังสอง b y กำลังสองบวก c x y บวก d r กำลังสองเอ้ยบวก d r เฉยแล้วก็บวก e r บวก r เท่ากับศูนย์ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งจำไม่ได้แล้วสูตรนั้นน่าจะเป็น
ฮะ
อะไรอ่ะ d x กำลังสอง d x เฉยบวก s a x บวก d บวก c x หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ต้องไปทำท่องเพิ่มนะเพราะว่าต้องจำไม่ค่อยดี
แล้วเขาความจำไม่ค่อยดี
ก็ก็ชอบคณิตศาสตร์เรียนและสนุกเรียนแล้วปวดหัว
อ๋อเขาบอก ถนัดทางวิศวะหรือเปล่า
วิศวะช่างเหรอวิศวะ
ใช่ไหมมันก็มีหลายอย่างอะลูก
เหรอ
ใช่แล้วต้องไปศึกษาดูวิศวะนะ
วิศวะคอม
อืม
วิศวะคอมพิวเตอร์ก็มี
รอดูครับชอบสายไหนก็ไปสายนั้นครับ
มันจะมีสายอะไรวะวิศวะคอมพิวเตอร์วิศวะก่อสร้างวิศวะดำนาวิศวะอะไรวะ
แต่ที่แน่ๆครับ ที่แน่ๆเราจะ
โยธา
ที่แน่เราต้องเรียนภาษาอังกฤษให้ได้
อ๋อทางอังกฤษให้ได้
ถ้าเราอังกฤษได้ห้องหนึ่งก็ไม่ยาก
อืม
ห้องหนึ่งเราไปห้องหนึ่งยังไงเราต้องได้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราต้องได้อังกฤษห้องหนึ่ง
เพราะฉะนั้นต้องเรียนพิเศษแล้วแล้วทักหาคุณครู
ก็คือแบบเต็มที่เรียนหกวันทำงานการบ้านก็มีวันหยุดแค่หนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์ ถ้าแม่ให้มาขายของด้วยก็เรียบร้อยครับไม่ได้ทำอะไรเลยหยุดไปไม่รอดเลย
อ๋อ แล้วลูก ไม่ก็อาจจะเว้นอาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมนานๆทีมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยได้อยู่วันที่แบบงานมันไม่เยอะ
อ๋อได้เยอะได้เยอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะแบบคณิตศาสตร์ปีนี้เยอะมากเทอมสองอันนี้แค่บทเรียนแรก
เหรอลูก
เหลืออีกสี่บท
เหรอ
นี่แค่บทเดียวก็ปวดหัวแบบสูตรนี่โอ้ยาวเหยียดเลย
อ๋อ
เยอะมากต้องจำให้ได้นะตอนนี้เดี๋ยวพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้หมดก่อน
วันนี้แม่รบกวนลูกมากนะแม่วันเนี้ยนะลูกโอ้โหรบกวนรบกวนเวลาเรียนลูกมากเลยนะลูกวันเนี้ย
ใช่ คลิปที่มาเนี่ยก็ได้อยู่มันงาน
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
คืออาทิตย์แรกงานมันไม่มีงานไม่ค่อยมี
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋องานไม่ค่อยมี
ถ้ากลาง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 เทอมมันจะยากหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจจะเบอร์อาจจะมาบ้านหลับเลยไม่ทำอะไรเลย
อ๋อมันเพลียคือมันหลับเลยสมองมันเพลียเลย
เพราะว่าแค่แค่เทอมหนึ่งก็หลับบ่อยอยู่แล้ว
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวไปนะครับทุกคนบ๊ายบายครับสำหรับโปรขายของวันนี้
อ่าฮะ
เราต้องไปตามนัดพี่ชายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเราต้องกลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้ขอให้อยู่กับแม่ไปก่อนนะครับอยู่กับแม่ไปก่อน
อ๋ออ๋อนัดนัดพี่ชายไว้
ใช่แล้วนัดพี่ครับ
ถึงเวลาแล้วเหรอลูก
เมื่อกี้ปุ๊บเล่นปุ๊บเล่นเสร็จ จะคุยพี่โอมไปเกมต่อไปแม่โทรมาบอกไปลูกขายของ เรียบร้อยเลยไม่ได้กดเลยครับตอนนี้เราต้องไปเล่นเกมกับพี่ชายนะครับขอบคุณครับบายครับ
เดี๋ยวก่อนขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์อ่ะพูดก่อน
ใช่ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณคน
ขอบคุณทุกคนที่ให้สติกเกอร์
ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นค่าขนมค่าปลาหมึกตาบอดหรือค่าอะไรก็ตามนะขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณที่
ขอบคุณที่คุย
สั่งสินค้าของพ่อให้ให้แม่
ใช่ขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ทักคุยเล่นในแชทนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
แล้วขอับคุณแม่ที่มันแบบนั่งเขียนโปรให้เนี่ยขอบคุณครับนี่
บ ครับ
อืมขอบคุณที่ให้ค่าขนมขอบคุณที่ให้ทุกอย่าง
โอเคครับ ครับผม
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บายครับบ๊ายบายครับ
ทำไมแม่ได้ลูกมา
ไปแล้ว บาย
บ๊ายบายครับ
บายขายของวันนี้
ครับ
ก็เหมือนตอนขายเสื้อนะครับแต่ขายเสื้อมันได้ยืน
อ๋อค่ะเสื้อได้ยืน
อืมอันนี้เรานั่ง
เอาแต่ขานี่นะนั่งไปแล้วครับ เอาโทรศัพท์ไว้ด้วยลูก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บทุกคน โอ้เขาจะอ้าปากก่อนฟังลูกไปบอกว่า